Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
เอวีเก้าสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP Gamer นะฮะ กลับมากันต่อใน Beast Boxing The With Best Black part ที่สี่แล้ว ไฟกันต่อ หลังจากที่เรา อุ๊ย มีเงินนี่หว่า อัปเกรดเบย Improve skill ซื้อของเอ่อ อัปเกรด ให้มันได้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวอ่าอัพหมัดหนักๆโอ้โห โอ้โห หนักพอเปล่า อ่าเอา step step อยู่ในใจ โอเค แค่นี้พอ เดี๋ยวขึ้นไฟเลย speed ลบสามว่าแย่จัง เพราะของนะ ของมันลบสาม โอเค ลุย เจออะไรเนี่ย แมงปรวด คอมมานโด อันดับหนึ่งของโปรลีกนะฮะ ถ้าเราชนะตัวนี้ก็จะ ก็จะเป็นที่หนึ่งของลีกเลย Check out my new vid on Monster อ๋อ Check out my new video เหรอ <laughs> มาเช็คหน้ามึงก่อนเลยดีกว่า โปรลีก ชนะหลังจากชนะไอไอไอนกสามหาว เสร็จแล้วแล้วก็มาเจอ ตัว ตัว <laughs> ไอลิ้นสองแฉก มันมีชื่อว่าไอลิ้นสองแฉกนะคามันเดอร์ ไอลิ้นสองแฉกเดี๋ยวเจอ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วโค้ชหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ หนูจะไฟกับมัน โอเค เล่นเล่นไงวะกูลืม <laughs> ไม่ได้เล่นนี่ไงนี่ไงวู้ สเต็ปอยู่นี่โอ้โหต่อยโคตรแรงอ่ะต่อยโคตรแรงโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหลับไปหลับไปแม่งไม่หลับ upper ขวา upper hook ขวาซ้ายซ้ายขวา อืม hook hook ขวาโอ้โห upper ขวาแล้วก็ฮุกซ้ายฮู้ฮู้ ง่ายได้ว่ะ เอาแรงมาปะเนี่ย ออกกำลังกายบ้างเฮ้ย ไอ้หน้าปัจจุโยโหหลบแม่งหลบได้แม่งหลบได้ ขวาครับ upper ขวา upper ซ้าย upper ขวาต่อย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 โอ้โหบัดแยบแยบแยบ แม่งหลบ เป็นมวยเหรออย่างหือ <laughs> สองหมัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ที่โค้ชสอนมาเลยที่โค้ชสอนมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสอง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 แม่งใช้ อืม อืม ต่อยแรงเหมือนกันต่อยแรงโอ้โหง่าย ง่ายได้ โอ้ ง่ายได้อะไรอย่างงี้เนี่ย How could I lost the slum ง่ายไปนะบางทีอ่ะ ยากกว่านี้มีปะ <laughs> มันก็จะง่ายไปนะบางที โอเค new tutorial มันมันง่ายไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บปรับปรับแป๊บหนึ่งโอเคครับ เรากลับมาใหม่นะ ที่ผมชนะชนะง่ายในแมตช์ตะกี้เพราะผมไปปรับให้มัน easy นะฮะ ผมจะต้องไปต่อยกับไอ้ตะเกียใหม่ แล้วก็ต้องไปแพ้ให้มันไปปรับระดับ normal อะฮะ easy มันง่ายเกินอ่ะ มัน <laughs> มัน easy กันไปอ่ะ easy เกิน อ่า แล้วของซื้อของอะไรเนี่ย โห อ๋อ มีระดับเป็นระดับซื้อของ โห แพงเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ ที่เราเลือก อันนี้เป็นระดับต่ำสุดนะฮะ โอเค เราจะไป monster ของมันก็จะแพงขึ้น อ่า โอเค รู้แล้ว งั้นเราเอาแพงสุดเลยแล้วกัน โอ้โหสามพันหมื่นหนึ่ง จะบ้าหรือไง เอาทีละอย่างก่อนแล้วกัน บอกห้าบล็อก บอกห้า defense บอกเลือดห้า แต่บล็อก ซื้อเลยแหละ ใส่เบย ฮิฮิ ยิมพบจากกิว เอาบวก step ขาแล้วกัน step ขาไปสามนะฮะ โอเค เราเพิ่มความไวแล้วเดี๋ยวไปไฟ ไฟกับไอหมู โอเค ทีนี้จะได้สูสีกันแล้ว เฮ้อสอนให้มันรู้ว่าไผ่เป็นไผ่อะจัก มอนส์ มอนสลมอนสล่าภูเขามอนสล่านะฮะ โอเคชา this is นี่ที่นี่แหละ นี่นี่อะไรนะแมทอะไรเนี่ยสักอย่าง So good why where did you go No ho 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 I am the first monk ฉันเป็นพระคนแรกของมอนมอนสล่า เอามาต่อยกับมาต่อยกับพระอ่ะเนี่ย Coach you are the first monk อ๋อ มาต่อยกับโค้ชตัวเองนะฮะ โอเค นี่อะไรเนี่ย สั่งสอน สั่งสอนดู step ดู step ซะก่อน เขาฝึกมา เขาฝึกมาเยอะ ฝึกมาเยอะ ปล่อยมาได้แค่นี้เหรอ โอ้โห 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 ตายห่า หมดแล้ว เลือดหมด นี่ไง เอาไปสามหมัดก่อนนะ เอาไปอีกสี่หมัด นี่นี่นี่โห หมัดไฟแล้ว ซ้ายขวา ซ้ายขวา ขวาซ้าย ขวาซ้ายแล้วอาบมาขวาไม่โดนนะ ลูกนี้เสียดาย โอ้โห ไม่งั้นมีชัยฮะ ไม่งั้นรู้เรื่องเลยอะว่าดอกตะเกียเฮบัตอะโอ้โหโอ้โหตั้งบล็อก แม่งรอรอจังหวะครับ รอจังหวะ สวนเอาไปห้าหมัด เอาไปอีกห้าหมัด ขึ้นหมัดไฟลูกนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้โหเป็นไง เชิงเหนือกว่าเห็นเห็นอะโค้ช เชิงเหนือกว่าเห็นเห็นนะนะ <laughs> จิบหายแล้วพลังหมด ตายห่าโอ้ยอย่าให้พลังหมดนะ นี่ซ้ายขวาห้าหมัดโอ้ตามที่โค้ชสอนเลยอะ รอจังหวะดีๆนะท่านผู้ชมมาดูลูกนี้เอาไปหกหมัดแล้วก็สวนไปชุด อืม โอ้โห เสียดาย เอา เฮ้ย <laughs> กันอยู่นะเว้ย โอ้โหแม่ง โดนเฮด กรรมการเขา โค้ชใช้หัวโค้ชขี้โกงว่ะแม่ง เขาใช้หัวที่นี่ไม่มีกติกาเหรอ นี่ นี่ไงเจอเคาน์เตอร์สวนซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็จบด้วย upper ขวาไม่ได้นะลูกนี้บล็อกทันก็โดนไปยี่สิบสี่ damage ยี่สิบสี่กลับมาสวนต่อ upper ขวาเอางงดิงง นี่ไง up อืโอ้โห ไม่ได้นะ โอ้โห ใช้หัวทีเดียวตายเลยอะ ท่านผู้ชม <laughs> แสดงว่าต้องโอ้โหมันชนะไปสองแล้วอะตาสุดท้ายไม่ได้แล้วนะ เราต้องอย่าให้มัน headbutt นะ โหไม่งั้นตายแน่เลย นี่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  upper ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหมัดรัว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 เลยรัวรัวโอ้โหได้ไปหนึ่งร้อยเก้า damage หืม upper ขวาดอกนี้เป็นไงโค้ช หืมหลบได้ หืม โหแม่ง แม่งเอาหัวโขกทีเดียวตายเลยอะ โห หัวหรือหัวหรืออะไรวะเนี่ย รอจังหวะโอ้เกือบโดนเกือบโดนหัว เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะโดน โอ้โหเจอต่อย ไฟหมดเลยอ่ะอืม อือหือ เชิง เชิงมันไม่ได้กันน่ะโอ้โหเอาไปเจ็ดหมัด upper ขวาแม่งบล็อกได้อืมอืม รอจังหวะดีๆนี่สวนเคาน์เตอร์แหมฮู้ฮู้ อืม upper upper ซ้ายไม่ได้นะฮะ นี่เอาไปห้าหมัด เล่นเล่น step ฮะ ระวังแม่ง ระวังแม่ง headbutt มันจะตายแล้วไหนไหน มาดิมาดิ รออยู่นะ รออยู่นะ อืมฮุกขวาฮุกขวาไม่ได้ แม่งหนีโอ้โห ต่อยโคตรแรงโอ้โหโอ้โห ไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้หรอก บ่ได้ดอก ไม่มันหนีอะมันหนีโอเค โอ้ รัวชุดนี้เงื้อไปหมูตอนโค้ดขอโทษผมขอโทษเราชนะครั้งแรกโหแต่มัน แต่เลือดมันเหลือตะกี้มันหลบมันหนีเรานะฮะ โอ้โหโอ้โหเกือบโดน headbutt นี่ไงนี่ไง headbutt ใคร headbutt ใคร โอ้โหชิบหายแล้ว หลบหลบ เจอ headbutt ตะกี้ นี่ไง นี่ไงเอาไปเจ็ดหมัด โอ้โหแม่งต่อยแรงว่ะโอ้โห นี่ไงรอจังหวะดีๆนะกันสวน นี่ไงเอาไปอีกโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหอยู่เฉยๆไม่ได้ เฮ้ย ชิบหายเลย ลงไม่ทัน โอ้ Don't give up โอเค กูได้มาหกร้อย ไม่เอาไฟต่อ ต้องได้ สองพัน ไป เอาให้ได้ต้องชนะโอ้โหแต่ละตัวนี่กว่าจะชนะนี่โคตรยากเลยอ่ะ จะยากไปไหนเนี่ย มา ไอหมูตอน เปิดก่อนได้เปรียบเอาไปหกหมัด แล้ว นี่ไงนี่ไง โอ้โหรัว เวลาเราบล็อกมันจะต่อยก่อนครับ นี่เราต้องจับจังหวะให้ดีโอ้โหโอ้โหต่อยได้ต่อยอีกต่อยได้ต่อยอีกต่อยได้ต่อยอีกสิบห้าบาทสิบห้าบาทสิบห้าหมัด นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหไปห้าหมัด นี่ไงนี่ไงสวนสวนสวนกลับ โอ้โหต่อยไม่ได้ไม่ได้รัวเว้ย โอ้เราลืมเลยเวลาเราเข้าท่าเราเข้าท่าเงี้ยเราต้องเฮ้ย เข้าท่าอย่างงี้เราต้องกันไว้ก่อนนะ ถ้าเฮดบัตถ้ามัน นี่ไงคืนกลับโอ้ต่อยรัวเลยลูกนี้กันได้เหรอกันได้เหรอแน่ใจเหรอ <laughs> เงือบไอ้สะดือโบ <laughs> สะดือเหลืองรูตูดแล้วนะมันขี้ออกมาทางท้องเหรอ เฮ้ย ไม่ได้หรอกรู้ไต นี่ไง กันอยู่กันอยู่สเต็ปอยู่ในใจโอ้ยไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกสายนำครับ ดอกนี้สายนำแต่พลังจะหมดต้องโยกหนีโอ้เกือบใช้อีกแล้วเหรอเกือบใช้อีกแล้วเหรอเอาไปหกหมัดท่านผู้นำนี่ไงสวนกลับได้โอ้โหรัวเลยครับทีนี้ เจอแม่งสกัดจุด นี่ไง เฮดบัตเหรอหนึ่งสองหนึ่งสองสามห้า นี่ไงหนึ่งสองหมัดมาก็โดนนี่โดนโดนโอ้โห อัปเปอร์ขวาไม่ได้พอก่อนนะโลภมากลาภหายเราต้องรู้ step จังหวะของ ของคู่ศัตรูแล้วก็ ของเราเอง เวลามันเผลอก็จัดไปหกหมัด headbutt ไม่โดน นี่ไงกันเหรอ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 ตายเปล่าลูกเนี้ยใจอยู่ใจอยู่โอ้โหโอ้โห โลภมากไง โอ้โห แม่ง แม่งมีก๊อกสอง นี่ไงนี่ไง โอ้ยเอาไปเอาไปแดกก่อนมันใกล้ตายแล้วจะหนีทำไมจะหนีทำไมจะหนีทำไม สองรอบ double kill <laughs> โอ้รู้เชิงแล้วเงี้ยแหละ มวยเขารู้เชิงอะไฟมามากไง นี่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  น้องๆหนูๆนะ ดูพี่ไว้เป็นตัวอย่าง <laughs> ต้องบล็อก บล็อกหาจังหวะอย่างนี้ฮะบล็อกหาจังหวะเวลามันบล็อกเวลามันบล็อกเราก็ เราก็เดินหนีฮะเนี่ยเวลา อือหือโอ้โห headbutt headbutt อีกแล้วเหรอเนี่ยเวลาบล็อกก็เดินเดินหนีฮะเอา power โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม โอ้เนี่ยมันใช้ step เดียวกับเรามันใช้ step เดียวกับเรา ใช้ step เดียวกับเราเหรอฮะ นี่ไงหนึ่งสองมาแล้วก็สวนกลับสวนกลับไปโอ้โห ไม่ได้นะนี่ฮะหนึ่งสองมันมันหนึ่งสองมาแล้วก็สวนกลับไปหนึ่งสองเนี่ยแล้วสวนกลับเป็นไง หนึ่งโอ้โหมีการสวนกลับอีก เนี่ยจะ headbutt เหรอจะ headbutt เหรอก็โดนไปอีก ไม่ได้โอ้โหแม่งสามหมัดมาฮะต้องระวังด้วยนะฮะ ว้าว ไม่ได้ดอกไม่ได้แดก หนึ่งสองหนึ่งสองกลับแต่เรากลับไปห้าแล้วก็ ไม่ได้หนึ่งสองกลับมาก็มาดิมาดิ แลกเหรอแลกเหรอแลกเหรอแลกแม่งเอ้ย โอ้ โลภมากไม่ดีเราก็จะตายแม่งหมัดหนักเฮ้ย ไม่ได้แดกเฮ้ยต่อยไม่โดนต่อยโดนหู นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้ยแล้วก็ power หมดมันก็ไม่กล้าครับ นึกโอ้โหแม่งหลบแล้วเดินหนี เนี่ยเดินหนีทำไม เดินหนีทำไม <laughs> ต่อยจมูกเบี้ยวเลยทีเดียว สองพันคอยโอ้โห I am the first monk แสบไปดิ เจอต่อยกับอีนางเนี่ย ลงข้างอีนางหมดเลย เออ เออขอนี้ขออภัย เราได้มาสองพัน โอเค มาซื้อ อุปกรณ์เอ่ออันนี้แม่งสามพันแพงว่ะ เอ่ออันไหนต่ำสุดวะ สามพันไม่เอาเดี๋ยวไป up skill up ทุกอย่างให้มันสิบหมดเลยแล้วกันนะ up สิบ up สิบทุกอย่างสิบ โอเคเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวไปซื้อ ไปซื้อไอ ไปซื้อ ไปซื้อชุดเออเดี๋ยว part หน้ามาต่อกันใหม่นะฮะ JokerHIP Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีครับติดตามได้